อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมเอเดียอีกแล้วนะครับผมจัดไปครับผม กลับมาอีกครั้งครับ Quillen ของพี่นะครับผมไม่ได้ทำคลิปมา สองสาม วันได้ ไอเวน โอ้ช่วงนี้ทำคลิปยากมากนะครับเพราะว่าเล่นป่านี่ค่อนข้างจะยากเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบว่าได้เท่าไหนเท่านั้นแล้วกันนะเออกูไม่สนละนะครับแพ้ชนะนะเพราะช่วงนี้ป่าเดินเกมยากจริงนะครับทุกคนใครเล่นป่านี่แบบ รู้สึกว่าแบบตอนนี้รู้สึกอยากโยกไปเล่น carry เลยไอ้เหี้ย คือแม่งเล่นยากจริงนะครับโอเคสำหรับตานี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ เจอกิลเดอร์เจอ ทูเลนนะครับแต่ว่า เราจะค่อนข้างเล่นยากกับโจ๊กเกอร์นิดนึงนะเพราะว่า ฝั่งนู้นเนี่ย carry ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะครับเราก็จะลงยากหน่อยนะ ผมว่าท้ายเกมเราอาจจะเล่นยากนะครับตานี้ เพราะว่าฝั่งเราเป็นแวนนะเออแต่ก็มาดูนะว่า เราจะสามารถแบกทีมให้ผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปได้หรือเปล่านะครับน้องๆเออจัดไป ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์มไปก่อนนะครับ patch นี้คือเล่นยากจริงนะและรู้สึกว่าเกมมันเดินค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับ มันทำให้แบบว่า มาเลย มันทำให้เราแบบฟาร์มหาเงินยากนะครับ เดินเกมลำบากนะแต่ผมยังมองว่า Quillen ก็เออยังพอเล่นได้นะในเรื่องของการเดินเกมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการฟาร์มอย่างเงี้ยมันอาจจะฟาร์มยากนิดนึงนะครับ แต่เรื่องของการเดินเกมไป gank อะไรเงี้ยมันจะเล่นง่ายนะครับพวกตัวละครที่สามารถหายตัวได้อย่างลิงคิวเลนอะไรเงี้ยนะเออมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ จัดไป มันเดินเกมง่ายนะเออสำหรับป่าตัวที่หายตัวได้ที่แบบฝั่งตรงข้ามมองไม่เห็นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวแบบ เดินไปโต้งๆเนี่ยมันมันจับได้นะเฮ้ยอันนี้เราถอยนะทุกคน ไม่น่าจะมีซากไอ้เหี้ยเลือดเต็มทุกตัวนะครับ ใครไหวไปก่อนเลยกูไม่ไหวแล้วครับน้อง <laughs> จัดไปครับตอนนี้สกอร์โดนนำไป สองศูนย์ ละเหี้ย แต่ตึงอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้ตึงทุกตานะครับแล้วเกมก็เดินค่อนข้างไวนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยแบบสิบห้านาทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไหวอยู่แล้วนะน้องๆจัดไป ฟาร์มไปยาวๆครับไม่มีอะไรมากต้นเกม สิ่งสำคัญก็คือการ track wave นะครับทุกคนพยายาม track wave นะตอนนี้ผมไปเล่น แอล แอล วาย Rift มาด้วยนะครับ มันเลยไม่ค่อยชินกับการเล่น อาร์ วี เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเล่น อาร์ วี ฝีมือ drop ๆไงไม่รู้นะ จัดไปแต่เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่า step มันอยู่ในสายเลือดน้องๆเออแต่ผมแค่ไม่รู้เรื่องของ patch ใหม่ patch นี้แค่นั้นเองนะ ว่าแบบมันปรับอะไรไปมั่งนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรนะ หลักๆที่ผมเห็นมาใน patch เนี้ยก็คือแบบตัวละครใหม่นะครับที่เป็น support นะ ยู เอ เอลสุนะครับที่ผมมองว่าควรจะแบนนะเออไอสามตัวนี้แม่งทำให้แบบเราเล่นยากมากนะครับตัวล้วงตัวป่าเนี่ยเราจะเล่นยากเลยนะครับ แบบ เนี่ยดูดิมันเดินมาแค่ตรงเนี้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น buff เราแล้วอะมันเห็นแล้วเราตี buff อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้เราแบบ เดินยากนะครับเล่นเกมเล่นเล่นยากนะป่านะเออแนะนำให้แบนนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้แบนนะ ก็จะมีมาเลยอุ้ย ก็จะมีหลักๆกับเอลสูยูเอนะครับแล้วก็ไอไอ support ตัวใหม่นะเออ support ตัวใหม่เนี่ยมันลำบากตรงตอนเราไปล้วงเว้ยเวลาเราล้วงตัวบางๆมันแบบพอมันเชื่อมอะไรให้กันอะแล้วมันแบบอึดขึ้นอะผมไม่รู้ดินั่นแหละก็เลยมองว่าเล่นยากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับแบบ ยู เอ มันก็สามารถ poke เราได้แต่ตานี้ทีมเราเล่นนะก็ค่อนข้างจะสบายใจหน่อยครับมาเลย ตายนะอย่างงี้ไม่รอด โอ้โห ไอ้เหี้ยใจกูฆ่าก็ไม่ได้ ไปไหนอะ ไปไหนล่ะไอ้จวด เออดิ หนีหนีหนี จัดไปไอ้จวดมันหนีไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เนี่ยครับแต่เวลาเราแต่เวลามัน skill สองเราก็รอเชิงได้นะจริงๆเราไม่ต้องเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับเราต้องรอไอ้จวดมันกด skill สองก่อนนะถึงเราจะเข้านะครับไม่งั้นเราก็ ล้วงไม่ได้นะอ่ะอย่างนี้เราเราดูคุมเชิงไว้นะให้แวนตีป้อมไปนะเฮ้ย นี่โหยบังไม่ติดเลยนะเกือบตายล็อกซี่ โอเคกลับไปฟาร์ม timing เราต่อนะครับ พยายามเล่นแบบอ่าหาเงินให้รวยๆเข้าไว้นะทุกคนนะ โอ้ย คือผมผมพูดไปทุกคลิปแหละว่าเวลาเราเล่นพวก Quillen อย่างเงี้ย เราต้องแบบหาเงินให้รวยนะครับตัวละครเราจะเสียเปรียบแค่ไหนถ้าเรามีเรื่องของการเงินเข้ามานำเนี่ย เราก็จะเล่นง่ายนะ เออจัดไป โอ้ยสกอร์เราก็สูสีเออค่อนข้างตึงนะครับช่วงนี้ตึงทุกตานะผมบอกเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ หรือผมแบบไม่ถนัดเรื่องของของ map ด้วยนะผมผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะถนัด map นี้นะครับ รู้สึกต้องปรับตัวอีกหน่อยนะอ่ะตายอย่างงี้ มาดิ ก็มาดิสกัดแล้วไงอะ สกัดมันมีดีแค่เลือดเยอะนะทุกคนมันไม่ได้อึดนะ มันแค่เลือดเยอะแค่นั้นเองนะครับ แต่ช่วงท้ายเกมเราก็จะไปนัวกับมันแล้วกันนะ มันเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออเฮ้ย แอะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยไอ้จวด เอ้าโอ้โหมาดิกลัวที่ไหนอะ กูกลัวที่ไหนอะไรเฮียไอ้จวดตายซะ เออโอ้โห damage เวทฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าถ้าเรายื้อในช่วงต้นเกมมันจะไม่ดีนะช่วงท้ายเกมนี่ผมว่าเราน่าจะเสียเปรียบอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับ ฝั่งเราเนี่ย หลักๆก็จะเป็นฟอร์เรนใช่ไหมฟอร์เรนแวนนะครับที่หลักๆคือสองตัวเนี้ยผมมองว่ามัน มันเก่งนะแต่มันมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างแวนถ้ายืนดีๆมันก็เล่นได้นะครับแต่ฟอร์เรนเนี่ยคือถ้าท้ายเกมนี่จะเล่นยากเลยนะถ้าลำไม่ตายจริงลำฝั่งตรงข้ามไม่ตายจริงก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าดันป้อมก็ไม่เก่งนะเออต้องแบบเน้น fight ให้ชนะนะครับสำหรับตานี้นะเพราะอย่างตัวเราก็ speed ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็แยกดัน wave ได้อยู่นะ เฮ้ย โหจะนัวกันอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ ก็ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะผมไปเล่นผมเล่นสองเกมไงเดี๋ยวไปเล่น แอล แอล บ้าง อาร์ วี บ้างนะครับ คือทำคลิป แอล แอล มาไม่มีคนดูไอ้เหี้ย <laughs> ก็เลยแบบเออมาเล่น อาร์ วี ก่อนทำคลิป อาร์ วี ก่อนแล้วกัน คือมันก็เบื่อเบื่อ อาร์ วี ไง เล่นเบื่อนะ แล้วก็ตั้งแต่ปรับ patch นี้มาเนี่ยเล่นไม่ถึงสิบเกมเลยนะจริงๆก็มาดูกันว่าเราจะเล่นได้ไหม ผมไม่รู้หรอกว่ามันปรับอะไรไปบ้างนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นเยอะนะ โอเคถอยเลยโอ้โหดีนะกูไม่เดินไปทางนั้น แวนต้องถอยแล้วล่ะไอ้เหี้ย โอ้กูต้องโดนอีกแล้วเหรอ ไอ้น้อง ใจเย็นๆนะครับ อย่ามารอเล่นกับพี่นะเฮ้ยเอาได้นะอ่าตายนะครับ แตกหนึ่งโอเค ถอยนะครับถอยรอเชิงครับรอจังหวะนิดนึงนะ เลือดเต็มทุกตัวทุกคนมันล้วงยากนะครับสำหรับตานี้นะ ไอ้จวดเนี่ยถ้ามันไม่กด skill สองนี่ก็ล้วงไม่ได้นะ ล้วงมั่วซั่วก็แตกนะครับเราเฮ้ย ไอ้จวดกด skill สองนะนี่เราอ้อมหลังเลยนะครับเห็นตัวซากอยู่นะ โอเคอ้าวอ้าวแตกหนึ่งแตกสองแตกสามมาเลยเฮีย โอ้โหไม่รอด ไอ้เฮียโอ้ยแต่ก็ยังได้ไหลอยู่นะครับโอ้โห แม่งเกือบแล้วเกือบเฟี้ยว รอจังหวะนะทุกคนจังหวะนี้ไม่ต้องรีบเล่นนะแต่ผมว่าไม่น่าจะไหวว่ะ มันมันติดป้อมอ่ะเนี่ยเนี่ยแหละครับคือข้อเสียของแวนนะ คือมันไม่สามารถตีป้อมได้ในระยะที่ไกลๆเว้ยเออนอกจากจะออกธนูใหม่มาไอ้ธนูทองที่กดใช้อะครับที่มันเพิ่มระยะนะเอออันนั้นออกมาแล้วก็ตีได้แต่ว่าจะออกมาตีป้อมมันจะคุ้มเหรอใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะ อย่างที่ผมบอกนะตอนนี้คือต้องไฟให้ชนะเท่านั้นครับแล้วเราจะถึงเอ้ย เราจะถึงอ่าดันบ้านได้นะ ไม่รอดอย่างงี้อุ้ยหายเลยเหรอ ทุเรน หายเลยเหรอ <laughs> แต่เราก็ต้องต้องกลัวมันหน่อยนะเพราะว่าในช่วงท้ายเกมนี้ทุเรนมันจะเก่งนะครับ ตอนนี้มันก็กากอย่างเงี้ยแหละนะครับ เพราะว่าของมันยังไม่เยอะนะเดี๋ยวรอของมันเยอะดิทุเรนนี่คือมันตัว late จัดนะครับ ตัวพลิก fight เลยนะสำหรับทุเรนนะ มันมันค่อนข้างจะพลิก fight ได้ง่ายนะครับทุเรนอ่ะมันแรงจัดอ่ะไม่รู้ดิ ผมก็ชอบเล่นนะแต่ว่าช่วงหลังมาก็เล่นแต่ Quillen นะครับแต่คลิป Quillen ไอ้เหี้ย เล่นป่าตัวอื่นไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย <laughs> เออ ก็เพื่อนๆอยากให้ผมเล่น Quillen นะครับผมก็เล่น Quillen ให้ดูนะเออพอกูเล่น Quillen เท่านั้นแหละเหี้ยตัวอื่นกูเล่นไม่เป็นเลยครับอ้อยเอ้ยนาคงนาคอสสัตว์ <laughs> กูเล่น Quillen เป็นตัวเดียวชีพหายเลยนะครับจัดไป ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูเราทำได้อยู่แล้วน้องๆเออ เราเป็น main เราก็ต้องโชว์ซะหน่อยนะครับเออแต่อย่างที่ผมบอกนะสำหรับ Quillen เนี่ย ผมถึงผมจะเป็น main มันก็จริงนะถึงผมจะเล่นตัวมันบ่อยก็จริงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มองว่าตัวมันเก่งนะตัวมันค่อนข้างกากเลยด้วยซ้ำนะครับ คือมันต้องพึ่งเพื่อนเยอะเกินไปนะ อ่าจังหวะนี้อ่าตายนะสองตัว แตกหนึ่งแตกสองมาเลย ไหลต่อนะจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหเฮีย มี flicker แล้วมึงไม่ใช้ตั้งนานวะไอ้สัตว์ แม่งรอให้ตัวเองเกือบตายก่อนค่อยใช้นะไอ้นี่มันเชิงหนาเตอะนะเอออารมณ์เหมือนฟันเหลืองเตอะวะ <laughs> จัดไปครับ รอเชิงรอเชิงโอเค เฮ้ยน่าจะชนะหรือเปล่า แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีปาปริก้านะครับผมมืออย่าลืมไปซื้อกินกันนะไอสัตว์ <laughs> เวอร์ จัดไปครับ เอาละครับ เริ่มถึงความสนุกกันนะตอนนี้รู้สึกก็เริ่มเข้ามือนิดหน่อยนะ ต้องถ้าใครเล่นทุกวันมันจะเข้ามือนะแต่ผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะเอาจริงๆเนี่ย ผมมาเล่นแค่ตอนทำคลิปนั่นแหละนะเออ มันก็เลยจะน่าเบื่อหน่อยครับเอ้ยจังหวะนี้เอาหูฟิกเกอร์เอ้ย เออได้ไหลอยู่มาเลยเฮียแตกไปสองโอเค หาดักหาทำ wave นะทุกคนตอนนี้นะเนี่ย แม่เสียดายนะ อ้าวตาย ไม่รอดดิครับน้องชายพี่รออยู่แล้ววะโธ่ เขาเรียกว่า hack map เว้ยมาดักรอ <laughs> จัดไปครับต่อไปก็เซตเคียวรอไปเลยนะเนี่ยผมชอบติดแบบลืมออกรองเท้าอ่าวอลวูดเป็นด้านซีซีนะ จริงๆถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าเราได้ Omni Arms แล้วเนี่ย Omni Arms นะเออเราก็ควรออกรองเท้าต้านซีซีนะครับมันจะทำให้เราไหลง่ายขึ้นนะไม่สะดุดนะครับแต่ถ้า ตาไหนมันมีตัวซีซีไม่เยอะเราก็ใช้รองเท้าตีไวก็ได้นะครับ มันก็สามารถทำให้เราแบบเสริม damage ได้อีกหน่อยนึงเหมือนกันนะเออตีเร็วขึ้นมันก็มี damage มากขึ้นนะครับแค่นั้นเอง แค่นี้แหละที่ของผมผมเอามาไว้ฟาร์มแค่นั้นอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแล้วก็ลด cooldown skill สองในช่วงต้นเกมนะแค่นั้นเอง จังหวะนี้ เออเพื่อนมึงต้องทำ wave กันหน่อยนะครับ เออเออเออโหแต่ผมว่า late game น่าจะสู้ยากนะ สำหรับผมแหละนะครับโจ๊กเกอร์นะ ทูเลนนะครับกิลเดอร์นี่โดนโบกเขาสองทีน่าจะเลือดหายหมดหลอดนะสำหรับผมอะ โอเค ไอ้โจ๊กเกอร์นี่น่าจะล้วงยากด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากิลเดอร์เขากันดีๆนี่ก็เราก็ลำบาก เพราะมี skill สองด้วยนะ อือได้ไหลหรือเปล่า เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่นได้ปะ ต้องไปทำ wave ล่างนะครับให้มันดันสามทางนะ กลัวไปแล้วเพื่อนจะตายหาทั้งทีมันดิ เอาไงเดี๋ยวเนี่ยไอ้เหี้ยกูยึกยักยึกยักกันนะ โอเค โหผมจะไปนะ เออ เนี่ยผมกะแล้วไอ้เหี้ย กูมามึงบวกกันเนอะ โอ้โหทุเรนไม่ตายด้วยนะครับเนี่ยแหละที่ผมกลัวนะโอเคน่าจะไปหลอยซากเลยสักตัวนะอ้าวทุเรนโอเคมาเลย ก็มาเลยครับอุ้ยแม่งพุ่งหนี โอ้ เนี่ยครับ คือผมไม่อยากไปดันเลนเมื่อกี้ก็เพราะอย่างนี้แหละกลัวแบบไปดันปุ๊บแล้วเพื่อนแม่งเล่นกันนะครับพอมาเล่นกันแล้วเราไม่อยู่อย่างเงี้ย เราก็เราเป็นตัวเก็บซากไงทุกคนเข้าใจปะ เออมันต้องมีซากอยู่แล้วถ้ามันนัวกันนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไป รอไปรีไปเคลียร์ wave ไปเคลียร์ object เราก่อนนะ โอ้โหปล่อยแตกไปเลยเพื่อนจัดไป โอเคทุกคนไอ้เหี้ยข้ามมาไกลเลยนะแม่งกูไม่ได้อัดคลิปไว้ชิบหาย มีคนโทรมานะทุกคนเออแล้วเวลามีคนโทรมาเนี่ย คลิปมันตัดไปเลยนะครับมันก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้ต่อนะทุกคนแล้วกูก็ลืมอัดไว้ยาวเลยนะครับ ไม่ทีเกือบแพ้แล้วนะ เกือบไปเลี้ยวนะครับ ได้ก๊อตมาก็จริงนะ แต่ว่าเหมือนจะสู้ยากเลยนะ คือผมว่าทีมผมมันโฟกัสเลนบนกันมากเกินไปนะครับ จริงๆเราทำเลนอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะ จังหวะอย่างนี้นะ แล้วจังหวะผมไม่อยู่เพื่อนมันชอบนัวกันอะแล้วพอมันนัวกันมันตายแล้วผมแบบ ไอ้พอผมแยกไปทำ wave แล้วมันตายกันก็ซวยผมอีก โอเค อย่างนี้น่าจะถอยนะครับ ไม่น่าจะไหวนะทุกคน เฮ้ยเพื่อนมึงถอยกันก่อนนะครับน้องๆ ดูดิเลือดครึ่งหลอดเนี้ยเราไม่ควรไปโป๊เขานะเว้ย อย่างที่ผมเคยพูดไปดูคลิปนะ เวลาเราโป๊เขาอะถ้าเราโป๊เขาหน้าบ้านเขาอะเขากลับไปเติมเลือดเมื่อไหร่ก็ได้เว้ยแต่ถ้าเราแบบเลือดเริ่มน้อยแล้วเราควร เลิกโป๊เขาแล้วก็กลับไปรีเลือดนะ ถ้าเราโป๊เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาไปกลับไปรีเลือดมาเลือดเขาก็เต็มแต่เลือดเราครึ่งหลอดเท่าเดิมนะครับ เราก็จะเสียเปรียบนะ อ่า จังหวะนี้มึงไปเล่นกัน โอเค ทีมไปเล่นกันนั่นแหละบันเทิง แล้วกูจะไปล้วงตัวไหนล่ะเพื่อนอย่างนี้ โอเค ผมว่าน่าจะแพ้นะ สำหรับตอนนี้ เดี๋ยวเราดันได้อยู่นะ เคลียร์ wave ไป เฮ้ย อ้าวทุเรน ก็มาดิเฮียทุเรนก็มาดิแต่ได้อยู่ ได้อยู่ครับน้องๆเฮ้ยโอ้โหนี่ skill สองอีกไอ้จวด โอ้ ผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะทุกคน เดี๋ยวผมขายรองเท้าออกตายเกิดนะ แล้วก็เซตเคียวไว้ เผื่อยื้อโอ้โหยื้อไม่ได้หรอกจริงๆโอ้เนี่ยครับข้อเสียของผมนะผมบอกแล้วนะ ว่าตอนนี้เพื่อนไม่ชอบไปเล่นกันอย่างเงี้ยแบบ แต่น่าจะแพ้ละเออโอเค ตามนั้นนะครับ สับเคียวหน่อยอย่ายื้อหน่อย เออ ไม่รอดนะผม ก็ โอเคขี้เกียจทำแล้วนะครับคลิป <laughs> ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แพ้ไปนะ เออ คือผม มาเล่นค่อนข้างตึงหลายๆเกมนะครับผมก็เลยแบบเออแม่งยุ่งยากว่ะ คลิปแพ้กูลงแล้วกัน <laughs> ตอนเนี้ยเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Quillen นะดูให้เป็นแนวทางก็พอนะผมผมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราแพ้เราก็ช่างมันไปนะเก็บดาวเอาใหม่นะครับแต่ผมก็มาทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะว่าเราเล่นยังไงควรเล่นแบบไหนนะครับ แต่อันนี้คือทีมตายก็คือจบนะครับอย่างที่ผมบอกนะ Quillen ถึงผมจะเป็น main ผมก็ไม่อวยนะครับว่าตัวมันเก่งนะมันพึ่งทีมในหลายๆด้านนะครับ ต้องให้ทีมทำซากให้ต้องให้ทีมยืนให้นะครับต้องให้ทีมเล่นกันดีๆอย่าตายแบบ save score รอเรามีของอะไรเงี้ยเออมันค่อนข้างจะพึ่งทีมในหลายๆด้านนะครับ เออแต่ว่าถ้าเรามีใจที่รักในตัวของ Quillen เราก็เล่นไปนะครับน้องๆก็คือไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้วนะเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Quillen เกมนี้นะแพ้ไปนะครับแต่จัดไปสิบห้า kill เฮีย บ่อยนะครับผมอะยี่สิบ kill สามสิบ kill ผมก็แพ้มาแล้วเฮียแค่นี้ไม่เป็นไรนะไปแล้วน้องๆบาย